ขอบคุณนะครับ พระเดชพระคุณท่านครับ
นะครับมาเล็งเนี่ยหมีแพนด้าป่ะ
ขอบคุณนะครับ
มาเล็งดูนะครับเป็นอย่าง
พอตั้งหลัง
ความหมายนะครับเป็นมาจากเมืองจีนหมีมาจากเมืองตัวการ์ตูนที่น่ารักเป็นสัญลักษณ์ของมิตรไมตรี
พอตั้งหลังงานเลย
แต่ที่ดีแต่ว่าประเทศจีนกับประเทศไทยนะครับ
ฮะ อ๋อหมีแพนด้า โอเคครับต่อไปนี่เป็นโคมหมาแพนดี้นะครับหมาแพนดี้หมีแพนด้า ลูกเมืองจีนมากันเนี่ย อย่างก็หลินหุ้ยกะสมัยก่อนอ่ะหลินหุ้ยเนาะมันออกลูกมาแล้วก็ลอยได้นะครับอันนี้ ออกลูกมาลอยได้ไปอยู่แม่แจ่มบุญเปิ้นก็เลยปิ๊กมาลอยแอมไอ้น้ำเฮนะครับ อันนี้คือประวัติเนาะประวัติเปิ้น เป็นไงบ้าง โต๊ะก็ ประเมศมัน
ท้องถิ่นแล้วก็เทคนิค ในส่วนของคนบ้านเฮานะครับภูมิปัญญาท้องถิ่น เริ่ม
โอ
แพนด้าตัวใหญ่มันเปิ้งง่ายนะเดี๋ยวไอ้ไปถ่ายรูปกันเนอะเพราะมันไม่มีผม
้ นะ กะ ว่าไปเลยนะเปิ้นหน้าเปิ้นจีดำเอ๊ะจ้ะ ตาโอ้มีหัวใจด้วยนะครับหัวใจตัวเองมีลูกหัวใจตัวเอง ตังพูดเปิ้นเอาแต่นะอ้าวนี่มีแหมเครื่องบินมีแหม6 ลำเนาะ6 ลำนะครับลำละ40อันนี้ลำละ40
เชื่อมระหว่างจีนไทยนะครับหมีแพนด้า
โอ
จากแม่แจ่มคมลอยนะครับแม่แจ่มคมลอย
้ มันจะขึ้นว่ะหามันจะขึ้นว่ะ
ขึ้นก่ะขึ้นก่ะขึ้นก่ะ
ตัวมันใหญ่มันก็จะบังตัวบังอันนี้หมดละได้แต่มันน้อยก็ได้
นะครับจากแม่แจ่มคมลอย นะครับความ มหัศจรรย์ธรรมชาตินะครับที่แห่งเดียว
อ้าวครับโอ้
ในประเทศไทยนะครับก็คือ
อัน
จะ
ขอความรู้หน่อยนี่อย่างครับเนี่ยเดี๋ยวห้อยมาน้ำมันไง
น้ำเป็นศูนย์นะครับสำหรับเป็นศูนย์
อ๋อน้ำไปแล้วครับไปแล้วครับ
ครับ ไปแล้วนะครับ
อ๋อ
โคมที่สามนะครับโคมที่สาม Amazing โคมลอยนะครับเป็นเดี๋ยวมาดูนะครับเป็นตัวอย่าง Amazing โคมลอยนะครับเดี๋ยวมาดูก่อนว่าเป็นตัวอย่างนะครับผมมาบอกเด้อตะกี้สองอันจะมาเหมือนกันสักแกนนะครับอันนี้ขึ้นไปแล้ว
โอ้หันองค์ตีนมันตัวเลยนะโอ้
มีแพนด้านะครับ
มีเครื่องบินอยู่หัน7 ลำนะครับ7 ลำแล้วก็มีน้ำอยู่เกินขวดซึ่งคำนวณจากสูตร E เท่ากับ MC square ออกมาแล้วว่ามันจะขึ้นซื่อๆอย่างที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นใครเก็บขวดน้ำนั้นได้แหม100 บาทครับ
กลัวมันตกใส่หัวนะ ครับ ขอเอาที่สามนะครับ Amazing โคมลอยนะครับเดี๋ยว
วันนี้ ลุงแอดมาเอง
เอายังเหลือแหม12อ่ะ11อันนะครับ